ก็เดี๋ยวมาใส่ของแต่งแบบทั่วไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่มาสู้กันเพื่อน มาสู้กันโหโคตรเฟี้ยวเนี่ย เราตีอะไรมาเข้าเลย มาได้เวลาฮีโร่ ปึ้มหนีไปแล้วจ้าบ๊ายบาย นี่ไง นี่โคตรเฟี้ยว นี่ไงบ๊ายบายปึ้ง ร้าน Deviantshop บริการเติม Robux จำหน่ายไก่ตันราคาถูก และกล่องสุ่มไก่ตัน V1 เริ่มต้นเพียง 15 point หรือกล่องสุ่ม Robux เริ่มต้นเพียง 30 point และทางร้านยังมีไก่ตันการันตีผลตื่นเริ่มต้นเพียง 89 point ใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านรับฟาร์ม Roblox ผมขอแนะนำร้าน INFENXY SHOP บริการกดผลและ game pass map BloxFruits สูงถึง rate 10 และทางร้านยังมีบริการกดผล map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมาย แถมบริการร้านก็ดีและเร็วอีกด้วยสำหรับใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะ ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันด้วยนะครับ วันนี้ไม่อยู่กับผมอาต้านะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปปลอมตัวเป็นเบคอนแล้วก็เอาหมัดซุป V2 ไปเกียร์นะครับ ไปกันแบบทำการแบบ โชว์ซิลไก่ๆไปก่อน แล้วก็เอาหมัดซุป V2 แอคโชว์กด skill เฟี้ยวๆนะครับ ก็มาดูกันว่าคลิปนี้จะ ออกมาเป็นยังไงนะครับ น่าจะเห็นไฮไลท์ก็แหละผมหัดอยู่ยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมก็เห็นเองเอาละ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซึ่งก่อนจะไปทำการเริ่มนะครับ เราต้องมาเปลี่ยนของก่อนนะ คือเราจะพยายามให้เหมือนที่สุดถึงจะมีหูก่อนเลยช่างมันสำหรับคนที่จะไม่รู้ก็คนที่เล่นในมือถือแบบไม่อยากเปิดไปแถบข้างเขาอาจจะไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เปิดเลยนะแล้วก็คนที่ไม่สังเกตว่ามีหูนะ ก็เดี๋ยวมาใส่ของแต่งแบบทั่วไปเลยนะครับ คือจริงๆพวกคนเล่นใหม่เขาอาจจะไม่รู้นะแบบ ใช่ไหม แบบเราคิดว่าเราเวลประมาณ150แล้วก็ เวล150เราจะบอมตัวเป็นเวลประมาณ150แบบช่วงที่ไปเกาะมารีนโลกหนึ่งก็ใช้ดาบเป็นดาบอะไรดี ดาบนี้กันนะส่วนใหญ่ตอนนั้นจะมีดาบตึง ดาบยังไม่ตึงมากนะเพราะว่าถ้า200จะเอาดาบใช้กันประมาณนี้นะครับ นี่เฮ้ยเหมือนคนเล่นใหม่เลย โคตรเหมือนคนเล่นใหม่ skill ดาบลองนี่ไม่ได้ปรับอะไรนะ โอเค เหมือนคนเล่นใหม่จัดนะครับเนี่ยมันแทบบังมันไม่ให้แต่ว่า บังให้นิดเดียวใช่ไหมก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยก็ผมก็ได้ใช้ผลยางเอาไว้แบบโชว์ skill นิดนึงเพราะผมอัพสายปืนนะครับ ก็จะเอาผลยางไปตัด skill แบบเป็นไก่เล่นผลยางโอเค แล้วคือชอบผลยางมากเพราะว่ามันอัพมาใหม่แล้วก็ไว้เดินทางดีนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเห็นโอ้โห กระจุกตรงนั้นเป็นจุกเลยครับมี 2.4 นะจะเวลตัดตรงนั้นนะโอเคมาเดี๋ยวผมจะลองกดซิล F ผลยางนะคือแบบเดินทางดีจัด3 2 1ชึนี่โอ้โห โคตรไกลคนนี้เวล175นะเขาก็คิดว่าเราเป็นไก่หรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือจะทดสอบยังไงดีนี่ เฮ้ยเมื่อกี้เราถือมาเฉย มาทำกันแบบ สู้ด้วยหมัดกับเขาดีกว่ามาปื้มปื้มมา เมื่อกี้เราโดนเขา เนี่ยนี่ผมเอาใส่ปืน นี่นี่ นี่ เดี๋ยวชวนพีพีดีกว่าต้องชวนพีพีไม่ใช่เราไปเปิดเขาอย่างนั้นนะมันไม่ดี มาแล้ว คิดเราได้1-1เลยครับ อุ้ยแล้วเขาตีเรา แทงไม่เกี่ยวอย่าเพิ่งยุ่งได้ไหม แช็คออฟแบบ ขอค่าแช็คหน่อย คนนี้ไป เราเป็นคนดีแล้วให้คนนี้นะครับไม่รู้เขาได้ป่ะ เอาจัดการเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนตาย อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตรงแถวๆเกาะ บาร์กี้แล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวระหว่างเดินทางนี้ผมไม่ได้เอาผลดอยนะขอใช้เกียร์สองในการช่วยนะครับเพราะว่ามันมี skill teleport ดีๆนะครับ เกาะนี้มีหรือเปล่า โอเคเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยเราปีกอีกสองก่อน แบบเป็นแบบเอ้ยหนึ่งหนึ่งกันเพื่อนนะ นี่ทำเป็นแบบไม่มีอาชีพได้ทำเป็นไม่มีอาชีพนะ แบบเป็นไก่แบบไม่ค่อยแบบ ช่วงที่เรามีอาชีพนะครับ มาสู้กันเพื่อน มาสู้กันโหโคตรเฟี้ยวเนี่ยเราตีอะไรไม่เข้าเลย เพื่อนงงนะเพื่อนงงเอาขนยางเลย นี่ ลูกเตะยางยืดโอ้โห เดี๋ยวลูกเตะยางยืดเราไปเจ็บเลยนะมัดยาง ยืด เพื่อนมาฟันต่อมาฟันต่อ บึบบึบโห สู้นายไม่ได้แม้แต่นิดเดียว มาได้เวลาฮีโร่ บึ้ม ไส้แตก มาดูกันว่าเขาพิมพ์ว่าอะไรไปนะครับคนเฮ้ยมันตามมาเลย เขาไม่ได้พิมพ์เลยครับแบบไอ้นี่เป็นอะไรเนี่ยแบบไร้สาระแน่นอน เพื่อเป็นการที่ดีเดี๋ยวเราจะมาทำการเอาดาบคู่ในการรีบเดินทางไปนะครับเพราะเราเจอเว็บ2004ไปต้องเข้าไปเปิดแล้ว แบบนี้ ก็จริงๆถ้าปืนนะเราไม่ใช้แล้วก็ไม่ต้อง นี่ก็ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นปืนคาบูชาแล้วกันนะ โอเคมาแล้วเพื่อนว่าไง ขอเข้าหัวดีๆให้เราแล้วกันนะ เพื่อนบอกว่าอุตส่าห์มายันเกาะสกายยังจะมีคนตามมาล่า สู้ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เฮ้ยไอ้นี่มันเข้าหัว 12M เลยนี่ว่า ไม่มีคนแล้วทำไมเขาไม่แบบว่าไม่ตอบโต้ผมเลยเนี่ยคนเนี้ย นี่เอาหมัดปืนเช็ดยางยืดไป โอ้โห นี่เราแหลกมาก จริงๆโจทย์นี้เราไม่ต้องการมาเจอคนเก่งขนาดนี้นะครับ ซึ่งในเมื่อเราไม่ต้องการเจอเราก็จะเพ่นหนีขึ้นท้องฟ้า ไป let's go ขอหนีขึ้นท้องฟ้าเลยแล้วกัน หนีไปแล้วจ้าบ๊ายบาย นี่ไง เนี่ยโคตรเฟี้ยว เนี่ยโคตรเฟี้ยว อุ้ยเขาเรียกว่าแสง หนีได้ไปตุก้าชึบเอาไม่ถึง จับเราไม่ได้หรอกคนเนี้ยช่วยดิ เขาดูมา เดี๋ยวเราจะมากระโดดหนี ลงจากเกาะท้องฟ้าแล้วนะครับ บ๊ายบายโอ้โหโคตรเฟี้ยวกระโดดหนีลงจากเกาะท้องฟ้า เฮ้ยมันเหมือนมันจะลึก ลึกกว่าเดิม นี่ไง ตามไปมั้งครับ อุ้ยตามไปด้วยเวน ตามมานี้เราเสียเปรียบมั้ง โอ้ ยิงบอทมานี่ เฮ้ย มันเป็นบอทวะเนี่ย มันเกิน โอ้ยเพื่อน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  โอ้ aimbot 100% เลยหรือเปล่าวะ มันโดน skill ผลแสงแล้วก็โดนหมัดแบบ เวอร์เกิน ต่อสู้กันเพื่อนต่อสู้กัน นี่ไง นี่ไงมา มาแล้วก็หมัดปืนกล เจ๊กยางยืดนี่ไง ก็หมัดเจ๊กยางยืด นี่บาซูก้ายางยืดเดี๋ยวเราจะเอาจริงด้วยหมัดซุปนะครับ ขอหมัดปืนยางยืดแล้วเดี๋ยวโดนไหมโดนไหม โดนนี่ไง โดน ได้เวลาจบเกมบ๊ายบายเอ้า โอ้จะจบไปเกิด บ๊ายบายเฮ้ยทำไมไอ้หนุ่มนี่ดวงดีจังวะคนดู นี่ไงเอ้าเฮ้ย อ๋อเราลืมขึ้นมาที ก็ว่าอยู่มันตีไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยวจบเกมแล้วนี้ นี่ไงบ๊ายบายปึ้ง ร้อย ดูที่เขาตอบได้ไหม โนแบบคือตัวใหญ่คนโลกหนึ่งที่เราจัดการได้เขาจะแบบไม่ตอบเลยไม่สนุกเลย เดี๋ยวกลับไปก่อนอีกรอบแล้วกันนะครับผม มากระโดดลงเกาะท้องฟ้าเฟียเนี่ย มาลูฟี่กระโดดลงเกาะท้องฟ้าครับ บึ้ม โอเคลงจากเกาะท้องฟ้าถ้ามีเรือแบบเอาเรือไม่ได้ลงมาคือแบบเฟี้ยว จะกระโดดอะไรไม่ว่าเพราะยังไงมันก็ไม่มีที่ให้เรา ยืนอยู่ดีนะครับโคตรกัง กระโดดตึงๆเลย เรากลับมาใน จุดเดิมครับไปเดี๋ยวลองไปดูตรงนี้อีกรอบนึงกันนะแล้วก็จะจบคลิปนี้แล้ว ใครที่แบบว่าเจอผมในเกมก็ทักได้นะเนี่ยชื่อตามนี้เลยนะครับเนี่ย ATA Gamer 1นะครับดูที่แอดอะแม้ใครเห็นคนที่เขียนชื่อเล่น SST ก็ลองเข้ามาดูชื่อได้นะเผื่อเจอผมนะครับก็สามารถพูดคุยชวนหนึ่งหนึ่งได้นะคือแบบเงามาก เฮ้ยเจอคนเก่งแล้ว มาไอ้นี่ นี่เจอคนตึงๆแล้ว นี่เจอคนแบบคอตึงแบบคิดว่าเราไก่แล้วเจอคนเงี้ย เจอคนที่คิดว่าเราไก่แล้วแต่เราไม่เปิดอะไร นี่มาหนึ่งหนึ่งกัน หนึ่งหนึ่งกัน มันน่าจะงงว่าทำไมตีไม่เข้าวะอะไรวะ สู้ทุบ มันจะยืด ตุก้า มาโปรเจกต์ ได้เวลาฮีโร่นี่ไง one shot ด้วยทีเดียว เป็นไงล่ะ คือแบบเหมือนเราแบบไม่มีอะไรทำจริงๆต้องมานั่ง หาคนโลกหนึ่ง PVP เดี๋ยวก่อนจะไปจบคลิปนี้ครับ เดี๋ยวไปดูโคลอเซียมไหมโคลอเซียมโลกหนึ่ง นี่คนดู เฮ้ยมีอารองเกิดว่ะแต่เราไม่ไป นี่เราจะมากด F ดูนะเนี่ยคือแบบ เห็นเขาใช้กันแล้วก็ใช้ได้จริงนะเอาไว้แบบเดินทางบั๊กนะแต่มันไม่ได้แบบว่า บั๊กได้ตลอดนะครับแบบเอาไว้เดินทางชั่วคราวเอ้าไม่ติดเอาไม่สาพูดยาสรุปทำไม่ติดเดี๋ยวขออีกรอบนึง เดี๋ยวเขาจะทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวแล้วก็เล็งข้างๆนะครับ มันไต่แล้วก็พุ่งไปนี่อย่างงี้ เอ้า แต่คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับมาซื้อสองก็ สุดยอดความโกงนะครับใน damage แล้วก็ในระยะนะครับโอเคชอบกันไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผลยางก็ใช้ได้อยู่นะ skill ปรับใหม่สวยมากนะครับโอเคก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
จบลงไปอีกวันกับบรรยากาศที่เงียบสงบ อยากจะลืมทุกสิ่งที่ผ่านและทุกปัญหาที่ต้องประสบ แบกความฝันเอาไว้บนบ่าแต่เก็บภาระเอาไว้ตรงอกจะตั้งความฝันเอาไว้ตรงหน้าแต่ยามที่ล้าก็มีความจริงมาคอยประกบก็ดีอยู่ถ้าเกิดได้ทำทุกอย่างไปตามฝันแต่สิ่งที่เป็นอยู่ คือมีภาระหนี้สินคอยตามหลังแต่คิดว่าช่างมัน ฉันยังมีฝันที่อยากทำสักวันก็อาจดัง ฉันเลือกจะสร้างชีวิตจากเพลงที่คนไม่อยากฟัง